ควรและเราจะทำการแสดงต่อนะครับขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ประสาททองอารามหรือท่านคุณครูมืดนะครับ เดี๋ยวเราไปชม การแสดงโขนกันต่อนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญ พุทธบริษัททุกท่านนะครับเรากำลังจะเข้าสู่พิธีการประชุมเพลิงจริงนะครับท่านอาจารย์ประพัฒน์ กองศรี เปรียญ ท่านได้กรุณาแต่งบทมอญร้องไห้ ถวายเป็นอาจริยบูชา ในอวสานแห่งการศพที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ขอพวกเราทุกท่านได้น้อมจิต น้อมใจ น้อมส่งถวายคารวาลัย ถึงหลวงปู่พระครูอมรนนทคุณ หรือหลวงปู่อำนวยอติเมโธของพวกเราในวาระสุดท้ายนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ประพัฒน์ กองศรี เปรียญได้เป็นผู้แทนศิษยานุศิษย์ได้กรุณา อ่านบทมอญร้องไห้ถวายเป็นอาจริยบูชาณโอกาสบัดนี้ครับ
กราบนมัสการ พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ตั้งกายวาจา สงบนิ่ง เป็นสมาธิ เพื่อน้อมลำลึกนึกถึง พระคุณของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ อดีตเจ้าวาดวัดท้องคุ้ง เป็นวาระสุดท้ายณโอกาสต่อจากนี้ครับ เอากา สา เอากา สา เอากา สา พรเต ยะตอยละบอนอาจารย์ ตอยจอ ปังเย ปะ โล ซอยสาง ยองถูกปนาย ปานเลปะดงฟ้า ยา กุลกรา รัง อา จะ รอยยัง ก่อนกว่าเลง ชา โล จิตา โบ ปิโน จา บัง อา เลลนมา ปาก เจ ด ชัด ไม่เรียนมา แต่ชอนแต่เลียงกาย เฮ ซาปอยม นมกุลเมียพร ปลอยสา ธุจน โอ ตา จา รัง ได้ปรากฏเล สอน นมโทเมตา เมหา กร น กุญ จาก ปอ จากตอนร้อน อาจารย์ กน กวนมนเลียงฝน อาโลก นกว้าง ใจจะได้เลยเจ้าฟ้อง คน กว่ากำมัง สาวกา โด สอง กองเพลิงกราวกราง แต่ก็ ตัน สอนทอง เพื่อสร้างจากอง สมง ชอตอง เจิญพ่อ เข้าสาย ก็จากนิพพาน กโนดอาจมา ก้าวสลา ตา กามองเวจีกามองเวเนกามองโอเดตยยงางสัมมาอดอัตตละปอยละปอนอาจารย์รอยลองวนอสัมมาอดยา
ครับขอบพระคุณ
ครับ